ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูครับ
ค่ะวันนี้พี่พชร์ไม่มานะคะพี่พชร์วันนี้ก็รุ้นอยู่กับเสือเผ่นหนึ่ง
ครับ ใช่ครับพี่ก้องครับคือแบบได้รับการตอบรับดีมากจริงๆครับใครที่ยังไม่ดูจะต้องรีบไปดูเลยนะเพราะว่าฮาเต็มคาราเบลจริงๆครับพี่ก้องฮะ
นะคะ เมื่อ วันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาโอ้คนแน่นมากเลยเขาบอกที่โรงภาพยนตร์นั้นแน่นที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ยังต่อไปยังฉายต่อไปรับสงกรานต์เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ครับแบบไปฮากันแบบยาวๆได้เลยนะครับ
นะคะ ในขณะที่เสือเผ่นกำลังหนึ่งกำลังดัง
ดังมาก
อันนี้ก็ดังไม่แพ้กันเลยและแถมนะคนที่มีข่าวเนี่ยก็นำแสดงในเสือเผ่นหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับนี่เลยฮะกับประเด็นครับพี่แพรรี่ไพวันกับคุณลีน่าจังครับตอนนี้ครับในโลกโซเชียลคือเดือดมากพี่ก้อง
นี่
เมื่อวานมีการไลฟ์กันไปไลฟ์กันมามีการโพสต์กันไปโพสต์กันมาครับคุณผู้ชมครับ
จังหวะนั้นคือดิฉันแบบ
แล้วก็ตอนนี้คือคนในโซเชียลก็
ดิฉันรู้สึกแย่ระดับ 10 ถ้ามี 10 ระดับก็คือ
เหมือนแบ่งเป็นสองฝ่ายด้วยนะ บางคนก็เข้าข้างคุณแพรรี่
พูดไปทางนู้นทางนู้นไม่
แย่มาก
ครับบางคนเข้าข้างพี่แพรรี่นะฮะคุณผู้ชมนะเขาว่าพี่แพรรี่นะครับบางคนก็เข้าข้างนะครับ
ต้องเห็น
เข้าฝั่งพี่ลีน่าจังนั่นเองครับนี่
นี่ ดึงวิกคุณแพรรี่อันนี้ดังมากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
พอจังหวะกอดดิฉันก็นึกว่าไม่นึกไม่ถึงว่านางจะมากระชากวิกดิฉัน
นี่ ก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นเกิดขึ้นที่บ้านคุณมดดำ
แล้วมันกระชากหลุดไปเลยนะ
ใช่ครับ
จังหวะนั้นคือดิฉันแบบ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับก็คือหลังจากที่
ดิฉันรู้สึกแย่ระดับ10
นะครับคลิปนี้ออกไปแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเป็นใครหลายๆคนบางคนก็บอกว่าเป็นมันดูเหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติกันหรือเปล่า
ถ้ามี 10 ระดับก็คือ
โพสต์ด่ากูทั้งคืนเลยเรตติ้งเพจมึงกระฉูดเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ยที่มึงไม่ได้ไลฟ์ด่ากูเมื่อคืนเนี่ยคนดูมึงคลิปหนึ่งอ่ะ สูงสุด 65,000 กูดูแล้ว แต่พอมันไลฟ์ด่ากูคนดูพุ่งกระฉูดเลย กลายเป็น10 ล้านเลย
นี่คุณแม่ลีน่าจังก็ออกมา 10 ล้าน
ฮะ กี่ล้าน โอ้โห
ก็คือฝั่งที่ฝั่งของคุณแพรรี่นะครับก็ออกมาเมื่อวานทั้งวันเลยก็คือมีการโพสต์นะครับเรียกได้ว่าเหมือนประมาณว่าคือจริงๆแล้วคือการให้เกียรติกันควรจะให้เกียรติกันมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทางพี่ลีน่าจังก็ออกมาตอบโต้ว่าประมาณว่าสิ่งที่ฉันทำเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคือ มันคือการแสดงด้วยนะครับและที่ฉันทำเนี่ยทำให้คุณดัง คือคนในวงการหลายคนที่ดังกว่าคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็น พี่หม่ำหรือคุณกรรชัยเนี่ยดังกว่าล้านเท่าเนี่ยยังไม่โกรธเลย ดังกว่าแล้วยังไม่โกรธเลย
มีใครด่า
คุณลีน่าจัง
อ๋อไม่แต่คุณลีน่าจังด่าคุณแพรรี่แพรรี่ก็กลับไปว่าคุณลีน่าจังว่าถือว่าไม่ให้เกียรติกันเป็นการแบบว่าไม่ให้เกียรติเป็นการแบบว่า
ครับ
มาแกล้งให้ตลกจริงเขาไม่ใช่ตลกนะอะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ไปฟาดอีกแม่ลีน่าจังพูดบอกว่าอ้าวทำไมหนังเรื่องเสือเพ่นน่ะ
ใช่ครับ ใช่พี่ก้อง
ทำไมกระชากผมได้
ครับ
พี่พ่อเราจะบอกว่าเสือเพ่นเนี่ยเขาขออนุญาตกันแล้วคุยกันแล้ว
ใช่ครับ
คือมันเป็นการแสดงที่ถ่ายทำที่เป็นการเตรียมมาก่อนแล้วว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้
ครับผม
แต่ของแม่ลีน่าจังอาจจะไม่มีการเตรียมมันมาก่อนมันเลยแตกต่างกัน
ใช่ครับแล้วก็วันที่แถลงข่าวเสือเพ่นนะครับพี่แพรรี่เนี่ยพูดออกไมค์เลยนะว่าคนเดียวที่จะยอมให้กระชากผมคือติช่าเท่านั้น ส่วนคนอื่นไม่อนุญาต ใช่ครับ
ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่องใช่ครับเพราะ
ซึ่งมันเกิดขึ้นในเรื่องถ้าเกิดอยากไปดูของจริงก็ต้องดูในเรื่องเลย
ใช่ครับเพราะว่าพี่พศก็บอกว่าจริงๆแล้วถึงพี่พศเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ว่าถึงแพรรี่จะเด็กกว่าแต่ว่า พี่พชร์ก็ต้องขออนุญาต ถ้าคุณแพรรี่บอกว่าไม่ให้ดึง พี่พชร์ก็จะไม่ดึง
อ่า
ต้องถามความสมัครใจก่อนนะว่าแล้วพี่พชร์ยังชมคุณแพรรี่บอกว่าเป็นคนที่มีสปิริตมากๆจริงๆนะฮะแล้วก็
อืม
คือแบบ ทำยอมทำเพื่อให้หนังออกมาดีออกทุกคนได้
อืม
happy กันในเคสเนี้ยคุณแพรรี่บอกว่าคือมีการคุยกันก่อนแต่ว่าของเคสของคุณลีน่าจังเนี่ยคือไม่มีการคุยกันก่อนอยู่ดีก็มาดึงเลย
อืม อืม
ถือว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติกันนะครับในมุมมองของพี่ก้องพี่ก้องว่าไงบ้างอะอยู่ดีแบบมาดึงเลย
ก็อย่างพี่พจน์พูดนี่แหละก็รู้กันดีแล้วพี่พจน์ก็พูดมาแล้วละเอียดแล้วนะคะ
ครับผม
อ่ะก็เอาใจช่วยทั้งสองฝั่งเนาะ
ใช่ครับ
พูดถึงก็คุยกันทั้งสองฝั่งคุยเคลียร์กันแล้วกันนะคะส่วนหนังเสือเพ่นก็ห้ามอย่าลืมไปดู
ใช่ครับ
แต่คืนนี้ค่ะต้องติดตามชมนะคะ
ครับ
หมอหลวงค่ะ EP 6 มาแล้วค่ะ
เข้มข้นมากเข้มข้นมากนะฮะ
มาแล้วค่ะวันนี้นะคะรับรองว่าสุขสนานเฮฮาเหมือนเดิมนะคะหมอหลวงสุขสนานอมยิ้มมีความสุขอย่าลืมนะคะหมอหลวงที่มาริโอคิมเบอรี่
ครับ
EP 6 มาแล้วค่ะคืนนี้นะคะ
ครับผมนะฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะทั้งหมอหลวงแล้วก็เสือเพ่นหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับในเครือเมเจอร์นั่นเองครับผมส่วนเบรก3ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมบอกเลยครับเป็นวันที่ผม
อ่ะ
happy มากเพราะว่าผมจะได้กินขนมจีนน้ำยาปู by แต๊ะนั่นเองครับแล้วก็
อร่อยไม่แพ้กันค่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวพักชมโฆษณาสักครู่ครับ
ค่ะ ก้องซด
พชร์มู
ครับผมเนี่ยกลับมาเบรก 3ครับพี่ก้องโอ้โหน่าทานมากสวัสดีครับ
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
วันนี้ฮะเราอยู่
แต๊ะค่ะ
พี่แต๊ะนี่เจ้าของเอง
ชื่อแตะพี่แตะ เจ้าของเลยเหรอพี่แตะสวัสดีครับ
พี่แต๊ะกับใครคะ
ชื่อต่อยครับ
พี่ต่อย
แต๊ะกับต่อยไปเองคะ
เป็นแฟนกันค่ะ
เป็นแฟน
แต๊ะกับต่อยแต๊ะกับต่อย
แทกก็ต่อยนะครับ
ร้านเปิดมานานยังเนี่ย
7 ปีแล้วค่ะ
โอ้
7 ปีแล้วนะ
ใช่
7 ปีนี่ถ้าเกิดอยู่ไม่ของไม่อร่อยอยู่ไม่ได้เนาะ 7 ปีนี่เปิดขายขนมจีนน้ำยาปูแต๊ะตลอดเลย
ครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตลอด 7 ปีสูตรมาจากใคร
ครับผม
มาจากในยูทูบค่ะ
อ่ะ
อ๋อตายเก่งมากเลยเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ คือเปิดมานะครับก็คือสูตรมาจากใน YouTube แต่ว่า7 ปีเนี่ยคือขายดีมากๆเลยพี่ก้องเวลาไปงานแฟร์งานอะไรเงี้ยคือแบบเห็นแบบคนต่อคิวเยอะมากแสดงว่า
งานแฟร์ที่ติโปที่เห็นเขาทำอยู่อ่ะ
คือคนขายดีมากคนมาต่อคิวซื้อเยอะมากถามนิดนึงว่าความพิเศษของร้านคืออะไรครับทำไมคือผมเชื่อว่าคงไม่ใช่แบบเปิด YouTube แล้วทำก็ขายได้เลยหรอกแต่ว่าคือต้องมีความพิเศษของร้าน
เออ
ก็ของเราอะค่ะเครื่องแกงเราจะทำเองอะค่ะ
เครื่องแกงจะทำเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ปูก็จะเป็นปูสดไม่ได้ใช้ปูฟรีซอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อต้องทำแบบนี้คือน้ำยาปู
ใช่ค่ะน้ำยาปู
เผ็ดไหม
เผ็ดกำลังดีค่ะเป็นสูตรภาค
อ๋อน้ำยาปู
อืม
ใต้
อันนี้คือเนื้อปู
ใช่ค่ะ
ที่กินกับน้ำยาปู
ใช่ค่ะ
น้ำพริกอะไรคะ
อันนั้น น้ำพริกเผาสูตรโบราณค่ะ
อ๋อนี่น้ำพริกเผาสูตรโบราณ
อ๋อแล้วนั่นคืออะไรคะ
น้ำพริกไข่ปู
อ๋
นี่คุณผู้ชมดู
ค่ะ
อ
น้ำพริกไข่ปูพี่ก้อง
นี่ตรวจโควิดไปยัง
ตัวแล้วครับดูไข่แบบโอ้โหไข่ปูแบบตะโกนมาแบบไข่ปู
เออ นี่ไข่ปูไข่ปูแล้วนั่นอะไรคะนั่นอะไร
นี่นะฮะ
เนื้อปูหล่นค่ะ
อย่างไข่ปูนี่คือน้ำพริกไข่ปูกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะอันนี้
ชุดละ210 บาทค่ะพอผัก
210 บาทนะคะไข่ปูแน่นๆ
โอ้โหคุณผู้ชม
อันนั้นคืออะไรคะหลน
เนื้อปูหล่น
เนื้อปูหลนถ้วยเท่าไหร่คะ
ปูหลน
เนื้อปูหลน190 บาทค่ะหนึ่งชุด
อ๋อ
อ๋อแล้วปกติน้ำยาน้ำขนมจีนน้ำยาปูเนี่ยชุดเท่าไหร่
เริ่มราคาเริ่มต้นที่มีชุดโปรชุดโปรจะ80 บาทค่ะ
ครับฮะ
จนสูงสุดถึง1,050
อืม
บาท
ก็คือมีตั้งแต่ 80 ถึง 1,050
ใช่ค่ะ
คือลูกค้าสามารถ request ได้ว่าอยากได้ปริมาณประมาณไหนนะครับคุณผู้ชมตอนนี้
ใช่ค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
เราขึ้น ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะครับหรือว่าติดตามนะครับในช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ Facebook นะครับเบอร์โทรนะครับ
เยอะไปใหญ่ๆอะ
092-406-4666 นะครับหรือว่า add ไลน์ได้เลยนะครับ IG ก็มีนะฮะเดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าครับว่ามีความพิเศษอย่างไรนะคุณผู้ชม
ไม่แล้วต้องถามไปสิแล้วชุดหนึ่ง80 บาทคือกินอิ่มเลยป่ะ
ทานหนึ่งท่านได้อิ่มค่ะแต่ว่าเนื้อปูก็คือจะน้อยในชุดจะ
อ๋อก็คือ
น้อยกว่า
น้อยใช่
ใช่ครับแต่
แต่ถ้าคุณอยากเนื้อปูเยอะๆก็ต้องสั่งเป็นแบบขึ้นเพิ่มแบบเพิ่มเนื้อปูพิเศษถูกไหม
ใช่ค่ะ
ครับผมซึ่งเราเข้าใจอยู่แล้วเนาะว่าปูจริงๆแล้วทางร้านก็คือใช้ปูสดไม่ใช้ปูฟรีซด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับและปูก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงพี่ก้องฮะ
โอ้ ฮะ
ฝากด้วยฮะคุณผู้ชม
อ่ะ
น่าทานมากน่าทานมากจริงๆครับใครที่สนใจ มีสินค้าอะไรบ้างครับเดี๋ยวพูดได้เลยครับคุณแต๊ะครับ
ค่ะของเรานะคะก็จะมีขนมจีนน้ำยาปูนะคะที่เป็น เมนูหลักของทางร้านเลยแล้วก็ขายดีแ
ครับผม
อ่ะคุณเชิด
ล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือน้ำพริกไข่ปูเนื้อปูหลนแล้วก็น้ำพริกเผาสูตรโบราณค่ะ
ครับผม
นี่นะอย่างนี้ใช่ไหมราดอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณ
อ๋อนะครับแล้ว ครับราดเลย
ใช่
นี่
แล้วก็สามารถตักเนื้อปูได้เลยครับพี่ก้อง
โอ้โห เฮ้ยของคุณข้นมากเลยเนาะ
คุณผู้ชม
ตายแล้วตายตายเอาไหมเอาไหมเอาไหมลองไหมเอามา
ดูสี ได้ครับได้ครับนะครับดูสีเครื่องแกงครับคุณผู้ชมฮะสีเครื่องแกงนะครับไอ้ที่อย่างที่คุณแต๊ะได้บอกไปคือทำเองแล้วก็ตำเองนะฮะก็คือเนื้อเครื่องแกงคือจะดีมากจริงๆครับแล้วก็ใส่เนื้อปู
เราก็ใส่เนื้อปูใช่ไหมคะ เนื้อปูแต่ถ้าเกิดเป็นชุดละ80 บาทนี่จะประมาณไหนเนื้อปูประมาณนี้ใช่ไหมเนื้อปูประมาณนี้
อ๋อเนื้อปูต้องน้อยกว่านั้นค่ะพี่ก้อง
โอเคโอเค
อ๋อก็คือแล้วแต่ลูกค้า request ได้เลยสามารถ add ไลน์นะครับ
ใช่ค่ะแต่เรา
ช่องทางต่างๆติดต่อไปได้เลยนะครับแล้วก็ คือใครอยากทานเนื้อปูเยอะหน่อยก็ได้แล้วก็ที่สำคัญนะคือร้านนี้คือเนื้อปูไม่ใช่เนื้อปูฟรีซเพราะฉะนั้นคือจะมีความหวานมีความฉ่ำนะฮะแล้วก็ผมบอกเลยว่าตัว ฝั่งนี้ เรียกว่าอะไรนะ
น้ำพริกไข่ปูค่ะ
น้ำพริกไข่ปูน้ำพริกไข่ปูคือดีมากนะคุณผู้ชมน้ำพริกไข่ปูดีมากคือผมอยากชิมคือวันนี้เราสองคน
เดี๋ยวฉันลองชิมน้ำไก่ปูสิ
enjoy มากคุณผู้ชมผมบอกเลยนะ
จะไม่ต้องกินเราพูดไปก่อนไป
ว่า นะคือเคยกินแล้วในงานลิ้นติดโปรนะฮะเคยกินแล้วในงานลิ้นติดโปรก็คือผมนึกบอกว่าวันนี้
พูดหลบๆไปมึง
enjoy มาก happy มากรู้สึก happy ในการทำงานมากจริงรอเบรกสามจริงๆนะฮะแล้วก็หลนปูหลนปูก็คือดีมากจริงหลนปูกับน้ำพริกไข่ปูอย่างเงี้ยขายไงครับ
หล่นปูจะเป็นชุดละ190ค่ะ
190 นะฮะแล้วน้ำพริก
ใช่ค่ะ น้ำพริกไข่ปูจะเป็นชุดละ210
ไข่ปู
บาท
นี่
ครับผมสามารถสั่งได้คือส่งDelivery
น้ำพริก
ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ก้องไหนลองชิม
นี่น้ำพริกไข่ปูนะคะกับไข่ต้มค่ะนี่
โอ้โห
นี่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 ดู
ไม่เคยรู้สึกอิจฉาพี่ก้องเท่านี้มาก่อนเลยโอ้โห
อืม
ไข่หายไปครึ่งลูกเลยพี่ก้อง
อร่อย
เป็นไงบ้างครับพี่ก้อง รสชาตินะฮะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้คุณสงสัยสิว่ารสชาติเป็นยังไงสั่งได้เลยนะครับ add ไลน์ไปก่อนนะฮะนี่ถ้ามีคนโทรมาก็คืออาจจะยังไม่โทรกลับนะเพราะว่าตอนนี้เข้ารายการอยู่นะฮะเดี๋ยวจะไล่โทรกลับมาหรือว่า
อืม
add ไลน์ไว้ก่อนก็ได้เลยว่าอยากทานอะไรแบบไหนนะพี่ก้องอันนี้พี่ก้องรีวิวต่อไปคือน้ำยาปู
อืม
น้ำยาปูใช่ไหมฮะ
อ่ะเรื่องกินหลนปูหลนปูเรื่อง
หลนปูใช่ไหมฮะ
กินหลนปูหน่อย
แนะนำพี่ก้องนะคะทานกับอันนี้ไชโป๊
เอาไชโป๊เลยเหรอ
อร่อยเหรอ
ใช่ค่ะอร่อยมาก
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมกินหลนปูนะคุณผู้ชม
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อร่อยเลยเหรอ
นี่ โอ้โห
จะช่วยตัดเผ็ด
อืม
คุณผู้ชมตอนนี้ ไม่เคยเงียบขนาดนี้มาก่อนนะฮะ
อ่ะคุณแต๊พูดเรื่อยๆคุณแต๊พูดไปเรื่อย
นี่ นะครับคุณผู้ชมนี่หลนปู
คุณแต๊พูดไปเรื่อยคุณแต๊คุณแต๊คุณต้อง
คุณแต๊
คุณต่อยค่ะ
คุณต่อย
ต้องพูดนะฮะนี่หลนปูนะครับ
คุณต่อยคุณแต๊คุณต่อยพูดไป เป็นไงหลนปู
กล้อง หลนปูดีมากเลยอ่ะ มันคือ
นี่อันนี้
หลนที่ถูกต้องอ่ะมันคือมีความหวานหน่อยๆแล้วก็เนื้อปูแน่นมากจริง
นี่
คือรู้แล้ว ปูฟิตกับปูสดอ่ะมันต่างกันจริงนะ
มันต่างกันสิ
ต่างกันมาก
ตาย
อันนี้แน่นมากพี่ก้อง
อืมอืม
ยังไงมั้งพี่ก้อง
ว่า
SMS จากทางบ้านบอกว่าให้คุณเจิ้นชิมหน่อยนะฮะอ๋อได้เลยครับให้คุณเจิ้นชิมหน่อยครับ <laughs> คุณแต๊ะโปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
คุณแต่ก็พูดไปเลยพูดไปเลย
โปรโมชั่นคุณแต๊ะ
คือ ของทางร้านนะคะ
ครับโปรโมชั่นราคามี
ถ้าเกิดไปในงานลิ้นติดโปรอะค่ะ
ครับผม
ที่แต่ไปก็คือจะ10ชุดแถม1
ครับผมมุ้ย
อ่า
จะเฉพาะงานลิ้นติดโปรนะคะ
ครับ
เออ
ในโปรโมชั่น
แล้วก็รายการนี้นะรายการนี้ส่ง Delivery ได้ไหมทุกคุณผู้ชมอยากทานตอนนี้ครับอยากทานตอนนี้ก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิด อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ add ไลน์ตามหน้าจอได้เลยค่ะ
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
092-406-4666 ค่ะ
เมนูมีอะไรบ้างครับ
เมนูก็จะมี น้ำยาปูนะคะเนื้อปูหลนแล้วก็น้ำพริกไข่ปูแล้วก็น้ำพริกเผาสูตรโบราณ
อืม
น้ำพริกไข่ปูของทางร้านเราค่ะเราจะใช้น้ำมะนาวสดไม่ใช่มะนาวขวดเลยนะคะ
อ๋อ
อืม
ครับผม
เราจะ
ครับผมพูดต่อได้เลยครับพูดต่อได้เลยครับ
ค่ะมันก็จะได้ความหอมกว่า
ขอเน้นย้ำอีกรอบราคาแต่ละเมนูคือเท่าไหร่ครับแล้วก็เก็บได้กี่วันครับ
บอกเบอร์บอกเบอร์เบอร์กับเบอร์กับเบอร์
ค่ะ 092-406-4666 ค่ะ
อ่ะราคาถ้าเป็นชุดของน้ำยาปู
ชุดน้ำยาปูนะคะเริ่มต้น80 บาทค่ะจนถึง
อร่อยมาก
อืม
1,050 บาทก็จะทานได้80
อ่า
บาทก็ทานได้1ท่านค่ะ
เนี่ย
ส่วน130ชุดเล็กก็ทานได้1ท่านแต่1ท่านอิ่มๆเลยนะคะแบบ
ครับ อ๋อ
แล้วก็ชุดกลาง370ทานได้ 3-4 ท่าน
ครับผมเก็บได้กี่วันครับ
น้ำยาเรา เก็บอยู่ในช่องธรรมดานะคะได้ 3-5 วัน
ครับผม
อืม
น้ำพริกไข่ปูก็จะเก็บในช่องธรรมดาได้ประมาณ7วัน
หู
แต่ปูหล่นประมาณ5วันนะคะ
นะครับ ปูหล่น5วันนะคุณผู้ชม
เออ
แต่น้ำพริกเผาจะได้เป็นเดือนของเราจะปลอดสารกันบูดทุกเมนูค่ะเป็นทำเป็น
นะฮะนี่ ครับผม
อืม
homemade ค่ะ
ครับ1 นาทีสุดท้ายแล้ว1
อุ้ยรสชาติเลิศมากเลยอีกกี่นาทีอะ
นาที1 นาที
บอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
บอกเบอร์
ค่ะ 092-406-4666 ค่ะฝากด้วยนะคะ
บอกน้อยไปบอกอีกทีบอกอีกที
092-406-4666 ค่ะ
นี่นะคะนี่น้ำยาน้ำขนมจีนน้ำยาปูนี่
คุณผู้ชม
อืม
คุณผู้ชม ด้วยความสัตย์จริง ผมพูดเลยนะ อร่อยมากจริง อร่อยจนต้องกราบจริงๆฮะคุณผู้ชมสั่งไปชิมจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็โทรไปได้เลยนะฮะที่เบอร์โทรนะครับ 092-406-4666 นั่นเองครับหรือว่า add ไลน์ได้เลยครับพี่ก้องครับ
ค่ะ ไม่ต้องเครียด ดูกินสั่งอร่อยมีความสุขจบคืนนี้ดูหมอหลวง
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้หมดเวลาครับก้องซดพชร์มูครับสวัสดีครับ
อร่อยมากเนี่ย โอ้ย